ดูก่อน โอ้ย ช่วยด้วยช่วยหนูด้วย หนูไม่อยากอยู่กับนุชแล้ว ใครก็ได้เอานุชไปทิ้งให้หนูที ชาติหน้าขออย่าเกิดเป็นแมวนะดูสิ แม่รู้ว่าหนูชอบ สบายชอบใช่ไหมคะหนูชอบใช่ไหมลูกมาใส่ดีๆ วันนี้จะสวยไปไหนคะวันนี้ หนูจะสวยไปไหนโอ้ สวยอยู่นี่แหละนุชก็สวยอยู่นี่แหละกูไม่ได้อยากสวยเลยนุช นุชนุชคิดไปเองหรือเปล่า หนูอยากสวย มันหนูไม่ได้อยากสวยเลยโอ้ เฮ็ดจังไดกับนุชนี่วะ นุช นุชนุชปล่อยแมวไปเถอะสงสารสงสารหนูด้วย ใครก็ได้ช่วยหนูทีใครก็ได้เอานุชไปทิ้งทีหนูไม่ชอบ ดูหน้าหนูก่อน โอ้ยหน้านี่แหละ หน้านี่แหละที่บอกว่าชอบชอบจะต้องใส่สิลูกหนูต้องใส่ อืมตายแล้ว เกิดเป็นแมวนี่มันก็ยากลำบากจริงๆใครก็ขอชาติหน้าอย่าได้เกิดมาเป็น แมวอีกเลยสาธุ อะลูกเหรอ ฮะ กูจะแต่กันนุดดีวะ จะทำยังไงกับนุดดี เอาอีนุดนี้ไปทิ้งได้ไหม เอาอีนุดนี้ไปทิ้งได้ไหมเอาอีนุดนี้ไปทิ้งได้ไหมโอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย หนูชอบแม่รู้ว่าหนูชอบใช่ไหมคะ ชอบใช่ไหมอู้ดูสิดูหน้าตา ชอบมากนี่หน้าแบบนี้แหละ หน้าแบบนี้แหละชอบใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ไหม